อ่าครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ อ่าผมมาแนะนำเว็บนะครับ อ่า CloudLitecoin นะครับ ซึ่งเมื่อวานผมได้ทำการ โพสต์ไปในกลุ่ม Bitcoin นะครับ ก็เป็นการถอนครั้งแรกนะครับ เมื่อวาน ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อ่าผมก็ได้ทำการถอนไปนะครับ แล้วก็มีหลายคนนะครับสนใจก็ได้สมัครเข้ามานะครับ ก็ตอนนี้ผมเชิญได้แล้วอยู่ที่ห้าสิบห้าคนนะครับ แล้วก็ เหรียญจากการแนะนำเพื่อนผมก็สามารถที่จะถอนได้เลยนะครับผม เว็บนี้นะครับลงทุน ขั้นต่ำไม่มีขั้นต่ำนะครับ ไม่มีขั้นต่ำแต่เพื่อนๆที่สมัครลิงก์ผมมาเนี่ยครับจะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ เป็นกำลังขุดนะครับ ก็ใครจะขุดแบบสายฟรีก็ได้นะครับ แบบลงทุนก็จะได้เร็วหน่อยนะครับ ใครที่สมัครลิงก์ผมก็จะได้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สาม นะครับ อันนี้ผมลงทุนไป ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ก็ประมาณ แปดสิบ กว่าบาทนะครับ ผมก็จะมาทำการถอนเลยนะครับ เว็บนี้เนี่ยเราแค่สมัครสมาชิกเข้ามานะครับ แล้วก็ ปล่อยให้มันขุดไปเลย หรือใครอยากจะลงทุนก็สามารถ ลงทุนได้นะครับผม อ่านี่นะครับ ฝากตามลิงก์ของเพื่อนๆนะครับ ไม่ต้องฝากมาลิงก์ผมนะครับ นี่ที่ผมฝากเข้ามานะครับ เมื่อเมื่อหลายวันที่แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติการถอนของผมนะครับ เมื่อวานผมถอนออกไปนะครับ วันนี้ผมจะมาถอนอ่า อ่าจากการขุดแล้วก็จากการแนะนำเพื่อนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าการแนะนำเพื่อนเนี่ยจะถอนบวกกับ การขุดได้เลยหรือเปล่านะครับ ผมจะใส่ลองลองใส่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สอง ดูนะครับ ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ โอเค อ๋อใส่ไม่ได้เนี่ยมันต้องวาง ไอ พี address นะครับ ลืมไป ผมไม่แน่ใจว่า มันจะถอนออกได้ยังไงนะครับ เหรียญตรงนี้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมมาถอนตรงนี้ออกก่อนนะครับ ผมก็จะถอนเข้า Bitkub นะครับ กระเป๋าเงินของผม อ่าเราก็มาที่นะครับของเพื่อนๆนะครับ ก็มาที่อ่าตรงนี้นะครับ เป็นรูปกระเป๋า แล้วก็มาที่เงินของฉันนะครับ อ่าแล้วก็มาหา ที่เขียนว่า Litecoin เนี่ยครับ LTC นะครับ กดเข้ามากดที่คำว่าฝากนะครับ อ่าแล้วก็กดคัดลอก LTC address นะครับ อ่าผมก็จะทำการถอนเลยนะครับ วางกระเป๋าครับ ถอนเลยครับ โอเค ถอนเรียบร้อยนะครับผม ถอนออกหมดเลยนะครับ เดี๋ยวดูประวัติการถอนนะครับ นี่นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เดี๋ยวรอเงินเข้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเหรียญตรงนี้จะถอนออกได้ยังไงนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ก็มีคนสมัครเข้ามาผมก็ได้กำลังขุดที่ได้เร็วนะครับ แนะนำว่าให้แนะนำเพื่อนเยอะๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามารอดูนะครับว่าเงินจะเข้าตอนไหนนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดโมงสิบหกนาทีนะครับ อ่าครับผมก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ นี่ครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามสี่ นะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ใช้เวลา อ่า ตอนนี้ผมถอนไป สิบเอ็ดโมงสิบหก ตอนนี้ ยี่สิบห้า ก็ใช้เวลานิดหน่อยนะครับ ไม่ ไม่เท่าไหร่นะครับ เงินเข้าเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมเพิ่งถอนไปเมื่อวานนะครับ เพิ่งถอนไปเมื่อวานก็ใช้เวลาประมาณ สิบ นาทีเหมือนกันนะครับ อ่า วันนี้ก็ถอนอีกแล้วนะครับ ก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ สะสมไปเรื่อยๆนะ อ่า สำหรับใครที่สายฟรีก็ใช้เวลานะครับ ขุดอาจจะนานหน่อย แต่สำหรับคนที่ลงทุนนะครับ ผมก็อยากแนะนำนะครับ ถอนได้เร็วหน่อยนะครับ ก็เว็บนี้หนึ่งเลย มันไม่หมดเวลานะครับ แล้วก็ตายตัวเลยก็คือขุดยาวๆ ตอนนี้ผมลงทุนไป ศูนย์จุดศูนย์หก นะครับ ตอนนี้ผมถอนมาแล้ว ศูนย์จุดศูนย์สอง ก็เหลืออีก สี่ นะครับ เหลืออีก ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะครับ ถึงจะคืนทุนนะครับ พอหลังจากที่ที่เราคืนทุนนั่นก็คือกำไรของเราแล้วนะครับ ก็คือตายตัวเลย เรากินยาวๆเลยนะครับ กินเปอร์เซ็นต์กันยาวๆเลยนะครับ คือมันคือมันไม่มีวันหมดอายุนะครับ ก็ขุดได้เรื่อยๆ กินกินเปอร์เซ็นต์ยาวๆ ถ้ามันยังจ่ายนะครับ <laughs> ถ้ามันยังจ่ายก็คือเรากินยาวๆเลยนะครับ โอเคครับผมไม่เข้าใจตรงไหนก็ทิ้งคำถามไว้ได้นะครับ ใต้คอมเมนต์ ลิงก์สมัครอยู่ใต้คลิปนะครับ ใน YouTube นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เป็นช่องมือใหม่นะครับ เป็นช่อง Bitcoin กากๆนะครับ ผมก็ฝากไว้ด้วยครับผม วันนี้ก็สวัสดีครับผม